จะได้จบก่อนนะ
ตัว ตัวน้อยๆสวัสดีและก็สบายสบายดีพี่น้องตอนแรงๆเนาะพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเนาะแล้วก็สบายดีพี่น้องฝั่งไทยแล้วก็สบายดีพี่น้องฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้แม่ตาน้อยสิพาพี่น้องไปหาขุดกระปูพี่น้องเอ้ย อันนี้แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตประจำวันของแม่ตาน้อย
ฮะแมวให้
ถ้าไปหาอยู่หากินถ้าบ่ไปก็อย่าไปพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเคยไปแล้วไปกับก่อนจะไปกะแม่ตาน้อยก็ขอขอขอบคุณ
กระโต้นี้กระโต้นะ
เอฟ ซี ทุกท่านนะพี่น้องเนาะแล้วก็ ถ้าเราพูดเลยคือเข้ามาทีหลังก็จะลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ตาน้อยเนาะพี่น้องเนาะไปกับแม่ตาน้อยก็บ่ได้ไปผู้เดียวพี่น้องเอ้ย มากับแม่น้องกิฟแล้วก็แม่น้องแตนพี่น้องเอ้ยแล้วก็หลานสาวชาบิวแล้วก็ลูกก็มานำพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยลูกก็มานำแล้วก็แม่น้องกิฟพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องสบายดีป่าลูกนะลูกอ๋อนี่มันสบายดีนะผู้บุญตกกันยังมาใกล้ๆพี่นะยังมาใกล้ๆพี่ อันนี้อ่ะสบายดีป้าลุงเอ้ยนี่นี่นี่ป้าลุงอยู่นี่เห็นบ่นะ
สบายดีแล้วแม่ลูกละ
สบายดีป้าลุงเอ้ย <laughs> บ่าวผู้ไทยหน่อย
<laughs> ยัง ยัง ยังสบายดีเป็นอยู่พี่น้องเอ้ย
เออสบายดีบ่ว่าท่านเป็นไป
พูด
คุดกระปู มาลูกว่าลืมอยู่พูดแหละลืมเสียม มา อันเอ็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 น บุญนี้ลืมเสียมลืมเสียม เม่นบ่ล่ะ
มาหาพี่น้องเอ้ยหลานสาวกับคุดกระปูอยู่นั่น
เม่นบ่นี่ลูก
กับตาน้อยลูกชายตาน้อยนะพี่น้องเอ้ย
เออ
แต่จะคุ้มจักมีคุ้ม
นะฮะ น้องพรมานี่เป็นกะ
พ่อแล้วบ่บิว
นะฮะ
พ่อแล้ววะ
ลูกแม่น้องแตนเป็นไง
ยังยัง
สบายดีเด้อลูก
สบายดีแล้วนะ
สบายดีปะลูก
อ่าปูอยู่พี่น้องเอ้ยนะน้องกิฟเป็นกะ น้องกิฟ <laughs>
เลิกให้พี่น้องเอ้ย มาแล้วปลาลุงคุดกระปูว่าจิลูก
กะพายกะตาแม่บอกกิฟ
แม่นแล้ววะลูก
นะพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วหูกระปูกันนะ อันนี้คอยกาสิได้คุดกระปูก่อนพี่น้อง กระปูก็เลิกเอ้ยพี่น้องเอ้ย มันจะได้กินอยู่บ่มานี่นะ นี่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย
มันคือหา
เห็นอีแล้วพี่น้องเอ้ยนะนะหูกระปูตอนนี้นะ
ไหนบ่น้อยเขานะแม่บ่
ลายเลยพี่น้องเอ้ย น่ะกระปูกระคุ้งแล้วพี่น้องเอ้ยนะอันที่ค่อยคุดเมื่อกี้นะ โตไม่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ตัวน้อยๆ อ่ะตาน้อยนะพี่น้องเอ้ยหลานสาวก็คุดกระปูอยู่เนี่ย
เอาเนอะ
จะวิวเพียงกันคุดกระปูอยู่
เออมีแต่ขี้ตมทั้งหมด
พุ่งแล้วบ่บิว
นี่ สนุ
อืม
คุ้งแล้ว
พุ่งแล้วบ่พุ่งแล้วเอาล่ะ ง่ายนึงเนาะ อ่ะสาวบิวเป็นคุดนะตัวง่ายนึง
เอาวะ เอาของมาเอิงอ้อมือปลานะ อ้าวถือ
อ่ะเอา พุ่งแล้ว ตัวที่ชองก็เป็นซับนะ สาวบิว
ยัง
สาวบิวเป็น
นี่
อืม
ยังไม่ซับ
อืม
จะจ้อง
อืม
พี่เลยวะ คองหรือจ้อง
ไอ้ฟูเบาบ่ อ่าตัวฟูเบา
ออกแล้วบ่บิว
พุ่งแล้วบ่ สาวบิวเป็น
ยังอีกไกลเลย
ยังอีกไกลเลยโอ้
ตาน้อยก็คือของนั่นล่ะเนาะ
อืม
อยากคนเนี้ยวบ่ลูก
มันกระจกเอาตัวเนาะ มันกบเปล่า
มันมันนึ่งพวกละ
มันยื้อพวกละพี่น้องพี่น้องเอ้ยอืม
กำบักเยอะนึง
เห็นหูไหมอีละพี่น้องเอ้ยนะอันนี้หูกระปูนะ อันนี้เขาจะได้คุดก่อนพี่น้องเอ้ย กระปูกระพุ้งแล้วพี่น้องเอ้ย จะได้จกก่อนนะ ว้าย มีแต่ขี้ตุ่มพี่น้องเอ้ยอันนี้ เห็นเขากระปูขี้ตุ่ม
น้อยมาพี่น้อย
อีแม่จุกกบกาม โตแม่พี่น้องแม่บักใหญ่
เฮ้ เฮ้เฮ้
จักที่เลยเนาะ หูมันกับพี่น้องเอ้ยอย่าว่าเฮแล้วไปจ้ะ หูมันอยู่เฉย หูเฮละ นี่พี่น้องหูเฮละ อืม น่ะพี่น้องเอ้ยสาวกิบ <laughs> สาวกิบไปกับน้องอัน น้องเตนเป็นกันฮะ หากันดินพี่น้อง นะพี่น้องเอ้ยตอนนี้แม่ตาน้อยก็เห็นหูเห็นหูกระปูแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วก็ได้คุดอีกก็ ตกดินแข็งพี่น้อง จะคุดคุ้ง จะบ่ ตอนนี้ก็คุ้งแล้วพี่น้องเอ้ยกระปูก็ได้ ตัวผู้พี่น้องเอ้ย นะพี่น้องเอ้ยเขต เขตจีน่าพี่น้องเอ้ยนั่น เขตจีน่าพี่น้อง เห็นหูมันนะ กุ้งพี่น้อง โตแม่พี่น้องเอ้ยนะบักใหญ่
ทำลายคันนาเขา เรายังนั่งจากเขาก็ได้ฟาดเอา ไปทางมา
ปูแดง
อืมปูแดง กับปูแดงพี่น้องพี่น้องเอ้ยอยู่กลางหน้าก็มีกับปูแดง
อืมเป็นตาย่าเลย
อืม
กับปูแดง
กับปูแดงขึ้นมา
หมุนโทรศัพท์เฮา
ตาน้อยเอ็ดเพื่อนนะตาน้อย อ้าวอ้าวอ้าว ก็พี่น้องเอ้ยกิงเกิกนอนไป ย่ามันมือยังล้างเอาพี่น้องเอ้ย อ่ะ ลูกแม่ อ่าตอนนี้กะอันค่อยกะย่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะคุณกับปูนะวันนี้กะสิได้มือก่อนพี่น้องเอ้ยสิได้มือหาไอ้อยู่เฮ็ดกินวันนี้มือก่อนที่มือก็เยี่ยมกระตาก่อนพี่น้องเอ้ยเยี่ยมมือกระตาแม่นางแตนก็พี่น้องเอ้ยนะ มาแม่นางแตนก็ได้หลายเลยพี่น้องเอ้ย
ถึงกระตาพี่น้องเอ้ย
มาถึงกระตาพี่น้องเอ้ย
ได้พอแจว
น่ะกิ๊บให้ปลาลุงเบิ่งนะลูก
อ่ามาเยี่ยมมือกระตาแม่น้องกิ๊บพี่น้องเอ้ยเพราะมันสิได้ทำมือ
ให้ปลาลุงเบิ่งก่อน
ปลาลุงเบิ่งแน่กิ๊บอือเป็นไหนแม่น้องกิ๊บเป็นได้กบพี่น้องเอ้ยฮ่าฮ่าฮ่าพี่เบิ่งชำนั้นนะพี่น้องเอ้ย
ได้กบตัวหนึ่ง แซ่ตาน้อยดิ
อันนี้เบิ่งกระตาคอยนะพี่น้องว่าสิได้หลายซ้ำเลย นะคอยก็ได้ หลายเติบพี่น้อง
ถึงกระตาเลย
ไปมา
อ่าบัดนี้ก็สิได้มือแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าตอนนี้ก็ค่อยก็สิได้มือก็เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้มันก็ค่ำแล้วสิได้มือหาให้อยู่กินอยู่เพื่อนแล้วพี่น้องเอ้ยสิได้มือพบกันพบกันอยู่เพื่อนเพื่อนนี่ก็ค่อยกันได้มาเอาเพื่อนแล้วพี่น้องเอ้ยจะสิได้หาให้อยู่กินก่อน มาดู นะกระปูค่อยกับพี่น้องเอ้ย ล้างกันไปเลย ที่จะขี้ตุ่มทั้งนี้ เอ็ดแล้วเลยกินมันยังแซ่บ ทอดนะพี่น้องเอ้ย เขาจะทอดกิน พ่อวันนี้ ไปเอาตอนนั้น ตอนนี้ก็ล้างกระปูก่อนพี่น้องล้างกระปู ทอดนะพี่น้อง แจ็คแมวจะเอ็ดกินทอดนะ ตอนนี้กะกระปูค่อยก็ล้างแล้วแล้วพี่น้อง อันนี้ค่อยก็จะได้ทอดนะ กินบ่มานอน อย่าดินไฟมาดินไฟ อย่าดินไฟอย่าดินไฟ อย่าดินไฟ กับปูเพื่อนปูแดงเพื่อน
จี้แล้ว
เออจี้แล้ว จี้แล้วไม่จี้แล้วจี้ชุก
ทอดกระปูบ่นะแม่ น้ำ
โอ้ยค่ะแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเด้อ
ฉันอยากกินได้พี่น้อง
ไปสิได้อัน
พี่น้องมาแม่บุญปั๊มเดียวเด้อพ่อ
โอ้ย
แม่จี้แม่ จี้ จี้
มามามาไม่ทอดชุกนี่กินนะจุยจี้เยอะจ้า
จี้
ฮะโก้ย
จี้
น่ะมองคอยกระโหนนะพี่น้อง
เจ๊
ไม่ดีแล้วนะ
E E O E L
มาพี่น้องเอ้ยตอนนี้กระทอดกับ
N D F E F E
ปูพ่อกระซุกละ ไม่ที่ได้ตักเอาก่อนนะพี่น้อง
สบาย ว่าแม่กินผัดขนมละไอ้ดีไปละ แล้วคือไปก็เดียวพี่ด้า โอเค
ร้องเพลงพี่น้องเอ้ยร้องเพลงแล้วก็พร้อมไปนำมา อ่าผู้พาสบายดีพ่อลุงให้ป้าแล้วยัง
สบายดี
อืม
สบายดีไหม
แต่น้อยเด้สบายดีด้วย
สบายดีนะสบายดีนะอะไร
ตาน้อยตาน้อยสบายดี ตาน้อยสบายดี
สบายดีนะ
สบายดีเนี่ยยังบ่ทันเป็นพี่น้องเอ้ย
เมื่อนไหน
สบายดีบีเป็นนะนะ
อ่ะพ่อพ่อ
สบายดีนะแม่
ยังน้อยอยู่
เดี๋ยวก็แล้วแหละ
ตอนนี้กาซุกเป็นรอบที่สอง
จะไปเลยตามมันนะแม่
เออจามมันก็อยู่นี่ละจามมันก็
และ
จังน้อยจังน้อยยังกินมันเย็นก่อน อ่าแต่เป็นจะแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
แต่มัน
ทอดกระปู
แต่แต่
ยังไม่เคยกินพี่น้องเอ้ยปีนี้นะลองกินแล้วเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่
แต่ และ
อืม มังลายเยอะบ่
แล้วก็จ้ามัน
มังลายเยอะจามมันเออจังน้อยจังน้อยเย็นก่อน
ไปเลยปุ้ยหมู ออเดอร์ออเดอร์ข้างเทเดอร์คุณเลิกกำลังคุณเลิกคุณนาเดอร์ ข้างเทเดอร์
มาพี่น้องไอ้ช่องไอ้น้อง
ลง
จมผ้าข้าวมากินพี่น้อง
วัน
อ่าเกิบชิบได้กินเลย
ที่เดินจากวันนี้ อันนี้กู
มามาพี่น้องมากินข้าว น้ำแม่ตาน้อยมา ทอดกระปูแน่แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าปีนี้ยังไม่ทันได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย แซ่บปะตาน้อยใช่ปะ
แซ่บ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  ไม่
เอ้ยไม่เบ็ดนะ
นี่เอ้ยกินข้าวเด้อนะเอ้ย
แม่กินข้าวแม่
คนดี
แม่กินข้าว แม่กินบ้ามาหมด
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านสำหรับผู้ที่เข้ามาทีหลังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่ตาน้อยนำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ไว้คลิปหน้าหรือโอกาสหน้าค่อยพบกันใหม่นะพี่น้องเนาะ